ครับ ผมขอพูดถึงการสร้างตัวนะฮะ การสร้างตัวของคนที่อยู่แฟลตดินแดงนะฮะ การสร้างตัวที่อยู่ในจุด อยู่ในจุดของการเป็นเบาะแสสายข่าวนะฮะ แล้วแยกโปรแกรมการได้ยิน แยกโปรแกรมการสื่อสารเฉพาะเนี่ย แต่ละจุดนะฮะแตกต่างกัน บางคน อาจจะได้ยินเฉพาะการเปิดตัวเครื่องนะฮะ เฉพาะการเปิดตัวเครื่อง แล้วก็เอ่อ อยู่ให้อยู่ในจุดที่ว่าเป็นสายของตำรวจ หาเหยื่อคนที่เล่นยา หาเหยื่อคนที่เสพยา เพื่อติดตามเอ่อเบาะแส ยาเสพติด การสร้างตัวการควบคุมน้ำอาสุจินะฮะ การควบคุมน้ำอาสุจิของคนที่อยู่แฟลตดินแดงนะฮะ โดยคนที่บอกผมเรื่องคลื่นเสียงนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าคนบอกเรื่องคลื่นเสียงเป็นใคร แต่เขาเนี่ย เสียงที่มีการสั่งนะฮะ เสียงที่มีการสั่งเนี่ย นะฮะ มันสามารถควบคุม ลีลาการมีเพศสัมพันธ์ ลีลาการมีเพศสัมพันธ์ การสร้างปมอารมณ์อยู่ในตัวของคน และเอาส่วนที่ดีเนี่ยไปปรับใส่กับคนที่เดินติดตามพระองค์ท่าน เฉพาะบุคคลที่เป็นวัยรุ่นนะฮะ ส่วนทางผู้หลักผู้ใหญ่ ที่อายุเยอะแล้วที่เดินตามเสด็จพระองค์ท่าน จะสื่อสารรูปแบบไหนผมไม่ทราบนะ คือเห็นการทดลองครับ เห็นการทดลองการได้ยินและเอาส่วนที่ดีเนี่ยไปปรับใส่กับคนที่เดินติดตามเสด็จพระองค์ท่าน เพื่อที่จะทำงานอยู่ในจุดนั้นนะฮะ เวลามีปัญหาเดือดร้อนอะไรเนี่ย เขาก็จะบอกกัน ก็จะมีการช่วยเหลือกัน บางคนก็ค้ายาเดินยาจำหน่ายยาลำเลียงยาต่างๆ การสร้างปมการควบคุมน้ำอสุจินะฮะ การควบคุมน้ำอสุจิ ของเอ่อจ่าสิบเอกมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ด้วยนะฮะ ที่เป็นการควบคุมตัวในจ่าสิบเอกมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก หรือการควบคุมตัวเอ่อของคนที่อยู่แฟลตดินแดงนะฮะ ซึ่งเป็นเสียงคนที่บอกผมเรื่องคลื่นเสียง เขาสามารถควบคุมปมอารมณ์ความรู้สึก การควบคุมลีลาการมีเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าการควบคุมการปวดเยี่ยวการปวดขี้นะฮะต่างๆ มันสามารถควบคุมได้ที่อยู่ในความรู้สึก ของคนนะฮะต่างๆนะผมไม่แน่ใจว่าคนบอกเรื่องเสียงเป็นใคร แต่ผมได้ยินเขาควบคุมการสร้างตัวเนี่ย ต่างๆ และเอาส่วนที่ดีเนี่ยนะฮะและเอาส่วนที่ดีเนี่ยที่มีการสร้างขึ้นมาเนี่ยความรักความชอบความโด่งความดังต่างๆ นานานะฮะก็เอาไปใส่กับคนที่เดินติดตามเสด็จพระองค์ท่าน หรือผู้ติดตามเสด็จพระองค์พานะฮะที่ถือพานใส่หมวกพระองค์พาที่เป็นวัยรุ่น นะการสื่อสารการปรับส่วนการหาเหยื่อในการทดลอง และเอาส่วนที่ดีไปปรับใส่ให้กับคนของตัวเอง ให้อยู่ในจุดที่ดูดีมีราศีในประเทศไทยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง